สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำตอนมืดเนาะ หลังจากเรากินข้าวแลงแล้วเราก็มายัดหมอนทุกคน มายัดหมอนกับแม่นี่ แม่น้อยยัดท่าแล้วทุกคน เอางิ้วได้ทุกคนเด้อยัดกะ
ไปรอเพ้นกับป้านี่มาฮะทิมไว้
มิดมิดมากับเฮาแล้วบ่แม่
บ่เลยค่ะก็แล้ว
จะเล่าเอาเนาะจะเล่าเอานะทุกคน
เขาตัวนี้ผู้
เฮายัดกับเมตัวนั้นแบบ ละน้อยยัดกับไม่เท่าตอนนั้นเนาะไม่ไม่เท่าละน้อยกัน แกงิ้วเรื่องกุ้งทุกคนล่ะบ่มีได้มิดนะไม่เท่าละน้อยห่อนใส่กระต่าและโลดเอาหมดทุกคนนะ ไอ้หัดยังมีมิดอยู่นะสาวเกะ ป้ายัดกันจะสะเล่า เอามาเอางิ้วก่อนทุกคนเอ้ย เอางิ้วอยู่นี่ เมละน้อยมา ทาอะไร เมน้อยเอามาตะไว้ได้สามมือเลยทุกคนเอ้ย บ่พอได้ยัด มื้อเลิกก็หนาวมื้อนี้ก็หนาวคือกันทุกคนก็บ่ได้ไปการไปยัง หามไปเชื่อแม่
เก่งก็ได้
ได้บ่บ่หนักเด้อได้ทุกคนน่ะ หามซื้อไม้เอาบ่ เมื่อตัวนี้บ่งิ้วนะแม่
อืม
เมื่อตัวนี้บ่คือว่าปีนี้ได้งิ้วหลายอยู่ เกะได้ก็ได้น้อย
นิ้วเก่านะ
งิ้วเก่าไปซั่นนี่นะ
นิ้วกับปีไก่นี่แหละ
อึ๊บ ไป
เอาดิ
หาบเอาทุกคน
โอ้ นี่เนี่ยเฮา
น้อยจะเขียนหูด้วยทุกคนวันนี้นะเพราะว่า ยังงิ้วเฮาทุกคน ยังงิ้วงิ้วนั่นงิ้วเฮาป้าเฮาดังทุกคนเราจะเอาเสื้อมา เขียนหู
งามไปฮะตัวนั้นเอาลงให้ป้า พอให้เอาให้
จะเป็นถุงแบบนี้ด้วยนะทุกคนหมอนค่ะ ถ้าจะเอาเอาเลยแล้วก็ฮีสปริง มาเต็มแล้วก็
หมอนเวท
อืม เป็นมุง ยันหน่วยมันห้าน้ำเขาจะเศร้าเศร้าเศร้าแบบนี้ทุกคน แต่ก็ห้าวอยู่บางหน่วยดำหน่วยดำเลยกันแต่มัน อืม จะเต็มเลยทุกคนเออมันพูนมา เอาอันแน่นๆยัดหมอนไว้ท่าตั้มผ้าไว้สมานี่แหละ ยัดมือละน้อยทุกคนเลยมือละน้อยนะยัดเธอละน้อยและหมอนเฮาก็มีซำนี้ทุกคนหมอนจักหน่วยบ่แม่
สิบน้อย
หมอนสิบหน่วยงิ้วเสือยังหลายอยู่ทุกคนเลยแต่แต่หมอนบ่หลายได้หมอนมาแล้วก็ยัดยัดซื้อหลายมายัดบาดเดียวผัดบ่มีเงินซื้อนี่แหละเฮาได้หมอนมาแล้วก็ยัดยัดเทื่อละน้อยนี่นะ
ปีละ ปีละสิบหน่วยก็พอแล้วนี่ก็เอาหลายปีเป็น
อืม
ปีละ
ยัดไว้เนาะแม่เนาะ
ปีละสิบหน่วยก็ดีกว่าบ่ได้
อื้องิ้วเฮาบ่ดังปีไว้ทุกคนเอาควันกุ้มๆไปนี้ก็
สิบหน่วยก็สองแสนเลย
สองแสนบ่
อืม
สองแสนกีบ
ดาวเอาได้
ทันได้จ่าย
อืม
ก้นมันต้นไปแล้วเนาะ
เยอะ
ถ้าได้ขายกับมันต้นกะ
ดาวเอานำสาววิ่ง
ดาวเอาทุกคนเดอหมอนกะ
เนี่ย
ยังได้จ่ายเงิน
เห็น
ยังบ่ทันจ่ายเงินกับเจ้า
เห็นเวทมาขายดาวอ่ะงาม
ดีนะทุกคนอย่าเต็มเลยพอแล้วทุกคนเลยอย่าเต็มแล้วก็ฮิตฮิตสปริงฮิตซิปแบบนี้นะอืมเต็มแล้วทุกคนนี่อันนี้น่ะไข่หมอนทุกคนอันนี้เสื้อหมอนนะงามอยู่บ่ทุกคนสีแดงเนาะสีแดงปลายไปละน้อยมักมีรูปการ์ตูนนะทุกคนแม่ละน้อยเอาลายดอกไม้เอาเฮาทุกคนอันนี้ก็ซุปซุปหมอนเสื้อหมอนเฮายัดแล้วแล้วก็เอาไข่มันเฮามาซื้อนี่เฮามาในนี่มันสิเป็นอันนี้ทุกคนจะเอาเฮามันนี่เฮาได้อยู่บ่เนาะยามมันโก้อันนั้นยามมันโก้งิ้วที่มันยับมาบ่มันสิโก้งิ้วมันสิเป็นหุ่นสิบ่งามงิ้วถึงเฮายัดแล้วแล้วเอาเฮาน่ะเอาเฮายะนะทุกคนนะมันบ่อยากเฮามันเข็งมันอันนั้นนะ นี่ทุกคนเฮาซื้อแล้วเลย งามบ่ทุกคน เบ่งอร่องอยู่เนาะแต่ว่าหมอนน้อยๆทุกคนบ่แม่นน้อยเยอะน้อยส่ำนี้น้อยส่ำนี้บางรุ่นก็สิเยอะพี่ประมาณพี่อันนี้หาน้อยมันก็ได้น้อยหนึ่งทุกคนเลยงิ้วนี่น่ะบ่แม่นงิ้วปีนี้นะทุกคนงิ้วแต่ปีก่ายนี่ทุกคนเอ้ยน้าสาวเกะไว้แม่น้อยเกะไว้หัดบ่มีหมอนยัดก็เลยบ่ได้ยัดปีกายนี้นะมาปีนี้ได้หมอนแล้วก็มายัดปีนี้ยัดบ่เบิดแล้วเนาะแม่งิ้วนี่นะ
อืมบ่มันก็ห่อไว้
อืมเอาไว้ได้หมอนแล้วก็ยัดอีกเนาะ
ปีหน้าปีหน้างัดอี
ยังอยู่เป่าบ่กะยังหลายเป่าตึบอยู่เฮือนตัวหางนะทุกคนเฮือนฟ้านั่นแม่น้อยไปไว้อยู่เฮือนหางนั่นหน่วยที่สองอยู่เต็มเลยทุกคนซื้อก็ตั้งหน่วยหลายงิ้วนี่กะ
มาร้านนั้นได้หลายได้เงินเราแน่
หน่วยนี้ก็เต็มแล้วทุกคนเอาเฮาก่อนเปลี่ยนลายแล้วทุกคนเลยลายกระตุ้นมันนี่นะบ่แม่นลายดอกไม้เด้
งาม
อืมกระตุ้นนี่ได้งามกว่าตัวดอกไม้น้ำก็ยังทันอาบทุกคนเลยแต่หาอาบน้ำแล้วจังมายัดหมอนฝัดมันเฮากู้งิ้วนี่นะได้อาบคือเก่าคันคายไปจะนอนนะก็เลยมากินข้าวแล้วก็มายัดหมอนเลยยัดหมอนแล้วละจังได้อาบน้ำน้ำมันก็นอน หมูจะห้าวเนี่ยทุกคนเอาเฮานะ นี่ โดยที่สองแล้วแล้วทุกคนเบ่งอลังอยู่ กระตุ้น กระตุ้น
ตุนได้มันบ่ เป็นธรรมดาบ่
จะกระตุ้นไปเลย
มันตัวหนังสือได้อยู่
อืมนี่ มีแต่ลายดอกไม้มีทั้งลายกระตุ้น นี่บางบางอันนี้กันตาเย็นนี่กันทุกคน ทุกคน โรที่สามก็เต็มแล้วนะทุกคนเลยเอาห้าวก่อน อ่ะ เซอร์มันนะสีนี้นะทุกคนงามอยู่ได้เนาะสีนี้ก็
สีสีไข่
สีไข่
งาม
งามอยู่ งามกว่าสีแดงเนาะ สีแดงพระเจิดจ้าหมด ลมอยู่บ่นี่คือน้อยน้อยแต่ตัวนี้เนี่ย ไม่หิวเถอะอยู่นี่
น้องคอยอย่างนั้น
ค่อยๆอยู่ในหก มันเอาห้าวยากเลยทุกคนเอ้ยเต็มแล้วนะเอาห้าวเลยเนี่ยเพราะมันหอมชื่อมันนะ อืม แล้วยังแปลกอะเนาะบ้านเฮาเลยจังเคาะเอา
อืม
พอแล้ว เฮาเลยเราก็จะเอ็ดแบบนี้เฮ้อมัน งิ้วแตะกระจักกระจายไปทั่วถึง
อ๋อนั่นเลยเดี๋ยวมัน
ไปตามเจตามเพลือมัน ฮีทชิปก่อนนะคนฮีทไว้นี่นะ นี่ เอา เดี๋ยวแล้วทุกคน หมุนได้เลย <laughs> หน่วยที่สี่ทุกคน สีคือเก้า สีคือกันกับ หน่วยกินี่ อืมจะเฮานะ เต็มเร็ว ยิกเฮาทุกคน หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่ห้าทุกคน คือจะเต็มเลย แม่น้อยหันแล้วแล้วทุกคนเอ้ย แล้วก่อนละน้อย ปั่นเดี๋ยวยัดพูละห้าหน่วย แม่ละน้อยยัดไว้ละน้อยหันบ่ไหวทุกคนเอ้ยสา ก็เลยแล้วตำหลัง หนาวเลยดึกเลย หน่วยมันนะฮะ มันยังมีอยู่นะทุกคน เฮาได้บ่เฮาได้หน่วยมันก็ปนกัน เฮาได้อยู่แต่มันก็บ่ได้เฮาหลายเฮาก็สะเลาเอาอยู่ พอแล้ว มันบ่จะเฮาทุกคน มัน เอาน้อยไอ้เต็มพูดตรงนี้นะ นี่ได้แล้วทุกคน แล้วแล้วหน่วยนี้นะ หน่วยสุดท้ายหน่วยที่ห้า นี่ทุกคนสิบหน่วย นะ เบิ่งเด้อนะสีคือกันนะสี่หน่วยพู้นทุกคน <laughs> อัดอันนี้กัน มีอยู่เฮา สี่หน่วยสีคือกันนะ เบิ่งสีคือกันสี่หน่วยแล้วก็ สีรูปการ์ตูนสองหน่วย สีแดงสามหน่วย
สี่ค่ะ
สี่หน่วย แม่นเลย สี่หน่วยเลยสีแดงนะแม่นเลยสีแดงสี่หน่วย สีสีแดงรูปการ์ตูนก็สองหน่วย สีแดงดอกไม้สี่ สีนี้สี่
สีไข่งามเนาะ
อืม
น้อยได้
สีไข่นี่งามเนาะทุกคน สีบ่ได้เจิดจ้าเนาะ
<laughs>
สีเย็นตา
งามมัน สีเย็นตาและสีงามงามรีบๆนะ
ดึกแล้วทุกคนไอตัวนี้กะเพื่อที่ยัดเร็วสิบหน่วยห้าหน่วยปั่นเดี๋ยวก็มีพุ่นละห้า รวมมันก็เป็นสิบน้อยไปหาอาบน้ำก่อนทุกคนวันนี้นะหาอาบน้ำอาบน้ำนอน ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะทุกคน เฮาก็มานึ่งข้าวคือเก่า มืดแล้วทุกคนเอ้ย เพิ่นโคกะเพราะว่าดอกไฟเพ ใต้โคมเอา ดังผ่านวันนี้นะฟืนเบิดทุกคน บ่ได้ ไปหาฟืนหาตั้งแต่มื้อนั้น เบิดละ ดังในกระตาเหิงกับลาทุกคนเลยยังบ่ติด ดังท่านน่ะนานติดก็ดังฟืน ดังฟืนจะป่านนี้ลุกบึนๆเลย ท่านน่ะนานติด มันก็เริ่มติดอยู่แต่ว่ามันวนบ่ทันใจทุกคน มันบ่ไวจังฟืน ตอนนี้ก็เริ่มเคยจะแจ้งแล้วนะทุกคนเลย ฟ้าควางเนอละ มาซื้อข้าวก่อน ข้าวเขากะใส่กะมาอันนี้นะทุกคน มาตัวละน้อยลูกนึงนี่ มาข้าวแล้วก็ดังไฟในเลย ข้าวอ่อนทุกคนอันนี้ ข้าวหาอัน ถ้าเฮามาไว้แต่เฮาแรงแล้วนะทุกคนมาเฮามานึ่งมันจะเหนียวว่าข้าวอ่อน เฮามาซำนี้นะพอดี มาแล้วก็นึ่งพร้อม เป็นตะบ้า นึ่งข้าวปะไว้แล้วก็น้อยสิไปหดผักทุกคนเอ้ย เฮาบ่ได้อั่นดังฟืนเฮาจะบ่ได้เฝ้ามื้อข้าวกะปะไว้แบบนี้ พอซอยแล้วก็ซอย ล้างถ้วยแล้วแล้วก็ไปหดผัก ไปทุกคน สิพาทุกคนไปเบิ่งผักเฮาหลังเสื้อฝุ่นได้สามมื้อว่ามันสิงามส่ำเลอ มาเบิ่งนำกันทุกคน แล้วน้อยเสื้อฝุ่นขี้โง่ หดมื้อนี้ก็จะบ่ได้หาบหดทุกคนเอ้ยเพราะว่า พอน้อยโตทอเฮอใดเอาสร้างอัน พอน้อยโตทอเฮอ ได้หดบ่ได้หาบหดได้สองมื้อละ นี่ทุกคนเบาลิงมา ทาเสาปุ๊ ปุ๊พี่เด้อเบาลิงนะ มุมาคือ หดตอนแรกเมื่อวานนี้ทุกคน ศูนย์อยู่ผลกันน้อยหกตอนแรกวานนี้จะบ่ได้เฮาหดมื้อนี้นะหดแต่อยู่นี่ อยู่นี่หดมื้อเช้ามื้อแลงนี่เขียวเลยนะทุกคนเอ้ย เสื้อฝุ่นขี้งูเขียวทุ่มเลย นี่ ผักเฮากำลังออกดอกแล้วทุกคนออกดอกไว้เพราะว่าผักแน่ได้เฮามาบ่งนะ อันนี้ก็ผักกาดหมี่ก็เริ่มงามได้ทุกคนเลยนะ นี่ จนกับการยือโอยือโอพีแล้ว มันกับผักโบ นะมาโถก็ออกเลยนะทุกคนเอ้ย นะ นี่จะพาไปเบิ่ง นะ กำลังได้ส่งเบอร์สามเบอร์ น้อยนึงนะทุกคนบ่ได้ปูหลายศูนย์เท่ากับบ่ได้กว้าง มาคิดมาคือ สลัดสลัด ผักโบนี่ค่อยบ่ดีไปเลยทุกคนเอ้ย ผักเสริมผักเถิม อันนั้นนานมาแต่งสามนานทุกคนเลยถ้าในอ้อแม่น้อยปุ๊มาแต่งนะ แม่น้อยปุ๊เฮ้อ นี่จ้ะ นำมามาได้สร้างทุกคนโตเสร็จโตมาเลย ใส่แล้วทุกคนเลย เปิดประตู บอจะเจ็บป่าแล้วมันนี้ทุกคนโซนนี้นะเจ็บป่าแต่โซนนั้นแหละโหดโซนนั้นก็ห้าโพดคือเก่าแต่โซนนี้บ่ได้ห้า บ่ได้เมยได้โซนนี้นะ กำลังงาม ปีโชคสามมือกับ เบอร์เบอร์เยอะๆนะ ขี้เยื่อตันบ่ มันคือบ่อ้อหลาย โพสอันละโบ หาโหนมื้อเช้ามื้อแลงเดี๋ยวนี้นะ พอดี พอสลัดที่เด้อบ่งามเนาะ กำลังเริ่มงามดิ
ทางนั้นน่ะบ่มีเลยยังใหญ่อยู่
อืมบ่เชื่อปลูกบักหลายเนาะลิเนาะถ้าปลูกนาทีได้ทุกคน แล้วพามันตาย บ่ได้จิ้มดิน ทดสองโบนี่นะ บ่จะโทรกันเลย คือว่าเปื่อยผักโหมเนี่ยทุกคนเอ้ยมันโพดฝุ่นบ่จักเนาะ นะ ตัวเปื่อยก็มี มันดีโพด หอมมะลิฮดก็หอมช่วย เอาหอมนะ พอพอหน่อยหิวโกยมาแตะศูนย์พอสุกอีละพอ เออกดบ่บาง
กล้วยต้มบ้านวิไลเอ้ยกล้วยต้ม
บ่ทันได้ต้มบ่ไรเอิ้นกล้วยต้มทุกคนนะกล้วยอันนี้นะแต่ว่าละน้อยหันเอิ้นเอิ้นกล้วยเปบางบ่ทันได้ต้มถ้าต้มสุก เธอน้ำเลยค่ะแต่เอิ้นกล้วยต้ม แต่งนะ อ้อเลยทุกคนกำลังเริ่มอ้อ นี่ก็มาเก้งมาเก้งน้อย มาคิดกันยุบ มาคิดกันแล้วน้อยเชื่อขี้โง่น้ำทุกคนเลยดีขี้โง่ไปจัก เป็นแห้วๆ อันนี้ก็มะนาวเรื่องมาเก้งอ้ออยู่โป่นทุกคนนะ
บ่ส้มเนี่ยละโหดนะ
พอมาแข้งขบนะโกงเยอะเรื่องแม่น้อยตานยังน้อยหนึ่งทุกคนเลย มาแข้งขม ผักมาคิดเฮากับโฮดแล้วแหละทุกคนเอ้ย มาคิดกับบ่งามปะเริ่มมาคิดเชื่อและฝุ่นฝุ่นขี้โง่มาคิดกะ บัดนี้น้อยก็สิไปหาอาบน้ำก็ทุกคนเอ้ย อาบน้ำยามนี้หนาว อาบน้ำตอนเช้าจุดสะอื้นพุ่นแหละ บ่ว่ายามหนาวยามร้อนทุกคนเอ้ย น้อยอาบทุกเช้า อาบน้ำแล้วเฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะบ่ไล่ชวนขึ้นป่าสิได้ขึ้นป่าแล้วได้ทุกคน หนูทุกคน หนูแห้งบ่ไล่มาเฮอแล้วน้อยจะต้มสวาเอาทุกคนเอ้ย เพราะว่าหนูแห้งต้มสวาก็จะบ่ข้าวนะจะแซ่บทุกคน นี่น้ำเฮาก็ฮ้อนเลย เอาลงคืนนี้ เออ
จัดได้ไป
นัด แล้วน้อยจะต้มสวาเอาตัวนึงก่อนทุกคนเอ้ยบ่ได้ให้กินหมดให้กินตัวนึงมื้อนี้นะ ตัดปาดเดียวพอ น้ำโฟดเลยเอาหนูลงก่อนทุกคนนี่ เก่งหัวชิคือเออ โดน ต้มหนูปลาไว้แล้วกะ ละน้อยไว้เฮอนะสาวสวานะทุกคนละน้อยจะบ่ได้อยู่สวา ว่าสิขึ้นป่าละ สำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย